ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเราเนี่ยเจอในส่วนของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มันกลายพันธุ์อย่างสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันน่ากลัวมากมันติดเชื้อได้ง่ายนะครับแม้ว่าคนที่จะฉีดวัคซีนไปแล้วก็ตามขณะเดียวกันวัคซีนหลักๆในประเทศไทยเราเนี่ยเราใช้หลักๆก็คือสองตัวก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการฉีดวัคซีนแบบไขว้กันสลับกันเพื่อที่จะมีการสร้างภูมิคุ้มกันให้มันสูงมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับคำถามที่หลายคนยังคาใจว่าอ้าวแล้วฉีดสูตรนี้เนี่ยมันจะสามารถป้องกันได้จริงๆหรือเปล่ามันจะสามารถสร้างภูมิได้สูงขึ้นกว่าการฉีดแบบทั่วไปจริงๆหรือไม่เพราะว่าเราใช้สูตรนี้กันมากพอสมควรนะครับท้ายที่สุดไขข้อคำถามนี้ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กับทางศิริราชเขาก็เลยมีการศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังเลยนะครับเพื่อที่จะมาตอบข้อสงสัยในประเด็นที่ว่าคุณหมอสุภกิจศิริรักษ์ครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เปิดเผยนะครับบอกว่าจากสถานการณ์ที่เราเผชิญกันในประเทศไทยเรื่องของไวรัสกลายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นอัลฟาเดลต้าเบต้าหรือแม้แต่แกมมาปัจจุบันประเทศไทยพยายามกันอย่างเต็มที่ครับในเรื่องของการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนและมีการนำมาใช้เป็นวัคซีนหลักณขณะนี้ก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันก็มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าวัคซีนเหล่านี้มันจะสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดแล้วยิ่งถ้ามีการสลับการใช้วัคซีน Mix and Match รวมถึงมีการฉีดกระตุ้นเข็มที่สามมันจะสร้างภูมิได้เยอะหรือไม่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับจึงได้ร่วมกันกับศิริราชพยาบาลทำการศึกษาระดับภูมิคุ้มกันในซีรั่มของคนที่ได้รับวัคซีนวิธีการที่เขาใช้ในการทดสอบเป็นมาตรฐานที่ยอมรับกันทั่วไปนะครับเพื่อที่จะหาค่าแอนติบอดีที่มันสร้างภูมิคุ้มกันได้โดยทำการศึกษากับอาสาสมัครหกกลุ่มหกกลุ่มมีอะไรบ้างกลุ่มที่หนึ่งครับเป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคสองเข็มทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองกลุ่มที่สองครับได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งสองเข็มเข็มหนึ่งเข็มสองกลุ่มที่สามครับได้รับวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกากลุ่มที่สี่ครับได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาก่อนแล้วตามด้วยซีโนแวคกลุ่มที่ห้าครับได้รับวัคซีนซีโนแวคสองเข็มครบโดสแล้วมีการกระตุ้นเข็มที่สามเป็นซีโนฟาร์มและกลุ่มที่หกครับได้รับวัคซีนเป็นซีโนแวคสองโดสแล้วกระตุ้นเข็มที่สามเป็นแอสตราเซเนกาทีนี้ผลการศึกษาก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับผลการศึกษาเขาไปตรวจระดับภูมิคุ้มกันในกลุ่มต่างๆหลังจากที่ได้รับวัคซีนตามครบกำหนดตามโดสที่มีการทดลองกันสองสัปดาห์พอไปตรวจหาภูมิปรากฏว่าแบบนี้ครับคุณหมอสุภกิจบอกว่าผลการศึกษาการให้วัคซีนสลับแบบเข็มที่หนึ่งเป็นซิโนแวคตามด้วยแอสตราเซเนกามีภูมิคุ้มกันสูงกว่าการใช้วัคซีนซิโนแวคสองเข็ม และ เทียบเท่ากับการให้แอสตราเซเนกาสองเข็มแต่มันใช้เวลาสั้นลง อย่างไรก็แล้วแต่นะครับคุณหมอสุภกิจไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มแรกแล้วตามด้วยซิโนแวคเป็นเข็มที่สอง ส่วนการกระตุ้นเข็มที่สาม ด้วยแอสตราเซเนกาสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นถึงสิบเอ็ดเท่าในขณะที่กระตุ้นเข็มที่สามด้วยซิโนฟาร์มที่เป็นเชื้อตายเหมือนกันกับวัคซีนซิโนแวคนะครับภูมิคุ้มกันสูงขึ้นเพียง สองจุดห้า เท่า และจากข้อมูลทั้งหมดนะครับแสดงให้เห็นว่านโยบายของทางรัฐบาลแผนการให้วัคซีนมีความเหมาะสมโดยเฉพาะเรื่องของการฉีดวัคซีนแบบสลับก็คือเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มที่สองแอสตราเซเนกา และให้ฉีดเข็มที่สามด้วยแอสตราเซเนกาการศึกษาต่อไปก็จะต้องดำเนินการต่อกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะทำการทดสอบระดับภูมิคุ้มกัน ต่อสายพันธุ์เบต้าโดยใช้ไวรัสจริงเพื่อมาสร้างความมั่นใจต่อการใช้วัคซีนสลับและก็เรื่องของการกระตุ้นเข็มที่สามและเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนให้วัคซีนที่เหมาะสมโดยประสิทธิภาพต้องสูงที่สุดกับประชาชนต่อไป
อืม
นี่ก็คือเป็นผล การศึกษานะครับที่เรียกได้ว่ามาสร้างความเชื่อมั่นในส่วนของข้อคำถามต่างๆที่หลายคนยังสงสัยอยู่
ค่ะ ค่ะ
ว่าไอ้สูตรไข้อะไรต่างๆเนี่ยประสิทธิภาพมันเป็นอย่างไรเขามีผลการศึกษาให้ได้เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะมีผลการศึกษาแม้ว่าจะมีวัคซีนแม้ว่าจะฉีดกันไปแต่ว่าในส่วนของตัวเลขเองวันนี้ก็ยังน่าห่วงนะคือมันก็ลดลงจาก
อืม